เอา เอา อืมเล่นต่อ
เอา
เล่นต่อเอาเล่นต่อ
เอาเล่นต่อเว้ย เฮ้ยตื่นมาเล่นต่อเว้ย
สลึมสลืออยู่
เฮ้ย
สลึมสลือเล่นต่อ
ตื่นมาเล่นต่อเว้ยเฮ้ย
เอาเอา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเคาะแล้วเคาะแล้ว
เฮ้ย
อ่ะมัน
เอาตื่นมาเล่นต่อเว้ย <laughs> เอาตื่นมาไม่มีปีมือคุยเล่นต่อเฉยเลยเว้ย ไอ้จ้าเห็นกล้องแล้วเว้ย
ว้า
เฮ้ยเห็นกล้องแล้วเว้ยตื่นมาเห็นกล้องแล้วตาเหลือกโพโลเลยอันนั้น
ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
โอ้ยพักผ่อนเลยลูกพักสายตาเดี๋ยวเดี๋ยวเคาะต่อ
อันน่ะตื่นมาเล่นต่ออ่ะฮะคนเราอ่ะ
เอ้ ยหมาน้อยน่ะ
เอ
มันน่ะดูมันหมุน้เล่นน่ะ
ย
หมุนเล่นน่ะ
ตื่นมาเล่นต่ออ่ะ
เอ้ ย ดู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 
เอ็นนะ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 
มันน่ะเคาะเอาน่ะเอาน่ะอันน่ะอันน่ะ อันน่ะ
แหน
เฮ้ยไม่สลึมสลือ้เลยน่ะ
โอ ย ตื่นมาเล่นต่อเลยเหรอครับอืมตื่นมาเล่นต่อเลยเหรอครับ
อืม ไม่งอแงเลยเนาะ
อ่าเล่นต่อเลยเหรอครับ
เฮ้
<laughs> อะไรวะ
ย
เออ ตื่นมาเล่นต่อเฉย
มันพักสายตามัน
เหรอตื่นมาเล่นต่อเฉยเลยเหรอเหรอครับอืม ตื่นมาเล่นต่ออ่ะฮะ อันน่ะอันน่ะอันน่ะดับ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 อ่ะอ่ะอ่ะเอาเล่นต่อนะครับเดี๋ยวป้าป้ากับมามิจะทำงานต่อนะครับ